สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม วัด ที่ผู้คนในจังหวัดลำพูนศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับผมนั่นคือวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับผมวันนี้ผมมาถ่ายทำ วัดพระธาตุหริภุญชัยก็คือ ผมมาฉลอง สี่พัน ซับ ของผมด้วยนะครับก็คือมาทำบุญเผื่อ เพื่อนๆเผื่อ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่กด ซับสไครบ์ ให้ผมจนครบ สี่พัน นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมด้านในนะครับว่ามีอะไรที่สวยงามและน่าสนใจบ้างครับ บริเวณด้านในที่เข้ามาก็จะเจอพระวิหารหลังใหญ่เลยนะครับสวยสดงดงามเลยนะครับผม บอกได้คำเดียวนะครับวัดพระธาตุหริภุญชัยนี่ด้านในนี่พระวิหารนี่ พระประธานนี่สวยมากเลยนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นหอธรรมหรือหอพระไตรปิฎกนะครับด้านข้าง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชมพระประธานด้านในกันนะครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับตั้งอยู่ในโซนบริเวณใจกลางเมืองของจังหวัดลำพูนเลยนะครับ ทางไปมาสะดวกนะครับ เดินทางใกล้นิดเดียวนะครับจากเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมชมด้านในพระวิหารกันครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าไปดูพระประธานใกล้ๆนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ อัปเดตนะครับวันนี้ที่วันที่ผมมาถ่ายทำคือวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นักท่องเที่ยวก็ บางตานะครับ เพราะว่าปกตินักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพระประธานใกล้ๆนะครับ สวยสดงดงามนะครับ พระวิหารก็สวยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระประธานด้านในกันนะครับ ส่วนด้านข้างอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นจุดที่ เก่าแก่และก็สวยงามนะครับผม ตรงนี้ชื่อว่าเจดีย์ ปทุมวดีนะครับผม ติดกันก็จะเป็นวิหารพระเจ้าแดงนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะด้านหลังก็จะมีวิหารหลวงพ่อทันใจด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับด้วย เวลาที่จำกัดนะครับผมก็เลยมาถ่ายจุดมุมที่ผม คือเอามุมที่ผมผมชอบมาเที่ยวด้วยนะครับผมชอบมาเที่ยวมาเดินชมนะครับ ติดกันก็จะเป็นวิหารพระเจ้าแดงนะครับ ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมพาเข้าไปผมพา เอฟ ซี พาเพื่อนๆเข้าไป ไหว้พระประธานด้านในกันนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่สวยงามเลยนะครับ ครับผมขออนุญาตไหว้พระนะครับผม ครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยสดงดงาม ที่นักท่องเที่ยว รู้จักกันดีทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกนะครับ ก็คือ พระธาตุด้านหลังของพระวิหารนะครับผม คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า จุดตรงวัดพระธาตุหริภุญชัยนี้ผมเคยมาถ่ายทำตั้งแต่ผม ทำคลิปวิดีโอแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่คลิปที่สามนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคลิปที่สามที่ผม เริ่มทำช่องมานะครับผมแต่ตอนนั้นโทรศัพท์ของผมยังไม่มีระบบการสั่นแล้วก็ คุณภาพ ภาพก็อาจมาอาจจะออกมาไม่สวยงามนะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสวันนี้ฉลอง สี่พัน ซับแล้วก็มาถ่ายภาพบรรยากาศณปัจจุบันให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ว่ามัน มีความหมายแล้วก็ สวยสดงดงามมากครับ ครับผมบริเวณตรงนี้เขาก็ จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้สรงน้ำพระธาตุกันนะครับ คนที่เกิดปีละกานะครับน่าจะรู้ดีนะครับวัด วัดนี้ก็คือคนสำหรับพระธาตุคนที่เขาเกิดปีละกานะครับส่วนมากเขาจะมาทำบุญที่พระธาตุนี้กันนะครับ แต่คนที่เกิด ปีนักษัตริย์ไหนก็ ไม่เป็นไรนะครับก็คือสามารถทำได้ทุกที่ทุกพระธาตุนะครับแต่ว่ามันเป็นความเชื่อของคนที่เขา เกิดปีละกากันนะครับ ปีละกาหรือว่าปีไก่นะครับผม เดี๋ยวผมพยายามจะเก็บทุกๆมุมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ครับผมนี้ก็คืออีกหนึ่งมุมสวยๆของพระธาตุนะครับผม ก็จะเก็บหลายๆมุมนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีนะครับนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะ คือปกตินักท่องเที่ยววัดพระธาตุนี้เยอะจริงๆนะครับนักท่องเที่ยว จะหาโอกาสที่โล่งๆแล้วก็ถ่ายทำแบบนี้ลำบากมากเลยนะครับผม เพราะเวลานักท่องเที่ยวเข้ามากันนี่เข้ามาเป็นทัวร์นะครับ รถบัสทีนี่คือเป็นสิบคันนะครับบางบางจังหวะนะครับ ก็เลยโอกาสหาโอกาสถ่ายทำโล่งๆแบบนี้แล้วก็มุมสวยๆแบบนี้ได้ยากมากเลยนะครับ ผมก็จะพยายามเก็บหลายๆมุมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ด้านหลังองค์พระธาตุก็จะมีหลวงพ่อทันใจด้วยนะครับก็มีหลายจุดนะครับให้นักท่องเที่ยวได้เได้เยี่ยมชมนะครับ ครับผมส่วนด้านข้างองค์พระธาตุก็จะเป็นพระพุทธบาทสี่ร้อยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็ บุญกุศลที่ผมทำในครั้งนี้ก็ขอ ให้คนที่กดติดตามผม กด Subscribe กด ไอ้ Subscribe กดติดตามหรือว่าทุกๆยอดวิวนะครับผมขอให้บุญกุศลนี้ปกปักรักษา ท่านทุกคนนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม คือผมเน้นที่สุดก็คือสุขภาพแข็งแรงนะครับพอเราสุขภาพแข็งแรงแล้วเราก็สามารถ ที่จะทำอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับหาเงินหาทองได้เยอะแยะมากมายครับผม อยู่ด้านข้างองค์พระธาตุเลยนะครับพระพุทธบาทสี่รอยเนี่ยนะครับ มีหลายจุดนะครับวัดพระธาตุนี้ผม จะเก็บรายละเอียดคือบางจุดก็ไม่ครบนะครับผมจะถ่ายเฉพาะจุดสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ผมจะเก็บภาพโดยรวมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ครับผมขออนุญาตลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของ องค์พระธาตุด้านหลังพระวิหาร ของวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม